สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวตอนนี้ก็อยู่กับสวนผัก เนาะสวนผักของโรงเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้นี่เป็นแปลงถั่วเนาะ ที่ ปลูกไว้ตอนช่วงก่อนจะจบปีการศึกษานะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ฝักกำลังงามเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินแล้ว เนาะ มีทั้งหมดทั้งหมดสองหลังเนาะ น่าจะเก็บวันนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝักสวยๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย อวบๆนะครับ แน่นๆเนื้อแน่นๆเลยครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินแล้วครับ แต่ว่า ถั่วก็ฝักสวยมากนะครับ จริงๆพูดถึงด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในมันก็จะแบบว่า เห็นเป็นฝักสวยเลยนะครับ แต่อยู่ด้านนอกนะครับ มันก็จะเห็นใบเยอะนะครับ นี่ก็สวยๆทั้งนั้นครับ อันนี้เป็นปลอดสารพิษเนาะ ก็จะมีมดคอย ดูแลให้นะครับ ก็เป็นมด นะครับ ที่คอยหุ้มตามฝักเนาะ ก็ถือว่าเป็นการจำกัดวัชพืชไปแบบในตัวนะครับ เนาะฝักใหญ่มากครับโอ้ถ้าเอาไปเนาะทำตำกินนี่แซ่บหลาย นี่ ฝักอวบๆทั้งนั้นเลยครับ จริงๆแล้วคนที่มาเก็บก็ น่าจะมอง น่าจะมองแต่ยอดข้างบนเนาะจริงๆอยู่ข้างล่างนี่ก็ ฝักสวยๆทั้งนั้นครับ <coughs> ฝนก็เริ่มรินแล้วนะครับ ตอนนี้ ครีเอเตอร์ก็ อยากได้คลิปนะครับนะครับ นี่ก็คือเป็นมดดำนะครับ เป็นมดตะนอยมดดำเนาะที่คอยดูแลฝักนะครับ ก็คือ พวกไรพวกเพลี้ยที่ขึ้นนะครับ ก็อยู่คงอยู่ไม่ได้นะครับ ก็จะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ ฝนก็เริ่มมา เนาะเริ่มริน นะการเก็บก็ยังเก็บ ฝักงามไม่ดีครับอันนี้ก็จะมีมดเนาะคอยเฝ้า ฝักอยู่ครับ ถ้าเราลองก้มดูข้างล่างข้างใต้เนาะมันก็จะมีฝักที่มัน เลี่ยเลี่ยดินเนาะ ครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มหนักละ แปลงสวยนะครับขึ้นแผงไว้สองเนาะแต่ฝักก็ยังเก็บได้เรื่อยๆนะครับอาจเก็บได้จนถึง สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้นะครับ ถึงจนถึงเดือนหน้านะครับ ต่อแต่ฝักข้างล่างก็อวบๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ามองแต่ข้างบนนี้ไม่เห็นนะครับ ข้างล่างเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าฝักข้างฝักข้างล่างเนาะ ก็ถือว่ามันขึ้นเนี่ยครับ ตามดินเนี่ยครับ ฝักอวบๆทั้งนั้นนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะอาจจะเป็นโค้งงอไม่สวยนะครับ แต่ฝักอวบ อ่ะ ฝนก็ดูเหมือนจะไม่เป็นใจแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเปียกกันละเดี๋ยวจะต้องหลบหน่อยนะครับ ก็ได้พอประมาณเนาะก็จะเอาไปแบ่งกันนะครับ อันนี้นะครับ เอา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปชมคลิปนะครับ เอาเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปเนาะชมคลิปจนจบนะครับ ก็ ผักสวนครัวล้วนกินได้ครับปลูกไว้ก็ได้กินแน่นอนนะครับ ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ